ก็กราบสวัสดีเลยนะครับทุกคนก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมนอนสู้ผีนะครับซึ่งเรียกว่าผมจะมาเล่นนี่ครับเห็นป่ะทุกคนเห็นหน้าต่างตรงนี้ไหมครับเนี่ยที่มันเป็นเหมือนเป็นรูปคนแล้วก็เหมือนจะเต้นรำนะแต่เอ๊ะมันเหมือนเขาโดนบังคับอยู่นะครับซึ่งก็ให้ทุกคนกดไปตรงนี้นะแต่ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปกดตรงนี้เนี่ยทุกคนต้องมีเนี่ยเห็นปะจิ๊กซอว์ตรงนี้นะครับเนี่ยที่ต้องเอามาแลกตรงนี้นะครับให้ได้ประมาณ3เหรียญนะครับทุกคนก็สามารถไปเล่นในโหมดนี้ได้เลยครับอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมได้เลยนะครับผมฮ่าฮ่า พอเรากดตรงที่หน้าต่างมันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าต่างแบบนี้นะ ซึ่งเรียกว่าในโหมดนี้เนี่ยมันจะเป็นโหมดที่เราสามารถ ยังไงอะถ้าสมมุติว่าเราตายใช่ปะเราสามารถเลือกว่าเราจะเป็นลูกสมุนของเจ้าพวกผีนี้ได้นะหรือว่าเราจะเป็นนางฟ้าคอยไปช่วยเพื่อนของเราในห้องนะครับซึ่งมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันในเกมได้เลยนะครับผมว่ามันจะสนุกไหมซึ่งผมขอบอกกันนะครับว่ามันเป็นโหมดที่สนุกอยู่นะซึ่งเราสามารถช่วยเพื่อนของเราได้ด้วยหรือว่าเราจะไปเป็นฝ่ายพวกผีได้ด้วยนะครับโอเคเข้าใจปะปะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมจะไม่อัพเตียงแล้วก็จะไม่อัพประตูด้วยนะครับเพราะว่าผมจะเรียกว่ายังไงอ่ะเราจะมาเล่นว่าเราจะเป็นลูกสมุนของพวกฆาตกรหรือว่าพวกผีเนี่ยหรือว่าเราจะเป็นพวกนางฟ้าคอยไปช่วยเหลือเพื่อนของเรานะครับโอเคนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราต้องมาดูนะครับว่าฆาตกรอยู่ตรงไหนนะซึ่งผมก็ จะตายเร็วๆนะ <laughs> แล้วโอ้นี่ไงเป็นพี่ผีตาโบของเรานะครับซึ่งผมจะไม่อัพประตูอะไรเลยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องรอให้ผีตีพวกนี้ให้ตายให้หมดนะครับแล้วเราก็สามารถ เล่นพวกกิจกรรมนั้นได้นะซึ่งการที่เราจะเล่นกิจกรรมนี้ได้ก็เราต้องไปหาเงินให้ได้50เหรียญนะครับแล้วก็ไปแลกเป็นจิ๊กซอว์นะแล้วเราก็จะได้เล่นกิจกรรมนี้นะครับส่วนอีกหนึ่งโหมดนะครับที่เรียกว่ามีน้องๆหลายคนนั้นถามผมมามากเหลือเกินนะครับว่าแล้วไอ้เจ้าโหมดเตียงคู่นั้นมันเล่นได้หรือยังนะซึ่งผมขอบอกตรงนี้นะครับว่ายังไม่ได้นะครับ เราต้องรอการอัปเดตของเกมหรือว่าต้องรออย่างอื่นนะโอเคประมาณนี้นะโอเคตอนนี้เนี่ยผีโอ้โหดูดิเห็นปะตอนนี้เจ้าผีนั้นมีลูกสมุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ลูกสมุนของเขาเวล3นะยังโหดนะครับเอาแต่เจ้าหัวหน้ามาเนี่ยทุกคนตอนนี้ผมตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งเราสามารถเลือกเป็นผีได้หรือว่าเราจะเป็นผู้ช่วยได้เห็นปะตอนนี้ผมเป็นผีแล้วนะตรงนี้ <laughs> เห็นปะทุกคนเนี่ยเราจะเป็นลูกสมุนของพวกผีนี้ได้นะแล้วเราก็สามารถไปช่วยตีได้ตรงนี้นะโอ้โหเพื่อนของเรา ตีใครต่อครับพี่นี่ครับเดี๋ยวเราจะตามหัวหน้าเรามานะตีเลยเพื่อน ประตู <laughs> อุ้ยเอามาเอาจะสู้กับพี่เหรอครับพวกพี่มา3คนนะไอ้มา3คน นี่ไงเป็นไงล่ะพี่ผมขอนี่แน่โอเคนะครับตอนนี้เหลือแค่เอ้า อ๋อผมตายแล้วนะ <laughs> นี่ปะทุกคน easy มากเลยนะครับ ซึ่งมันก็เป็นอีกหนึ่งโหมดนะครับที่เรียกว่าเล่นแล้วเราก็สามารถมีความสุขเลยนะ หรือว่ามันก็อาจจะคลายเครียดได้อะหรือว่าคลายความเบื่อจากเกมนี้ได้นะครับป้าเดี๋ยวเราจะลองไปเล่นเป็นหรือว่า Angel นะหรือว่าเป็นพวกนางฟ้าหรือว่าเทวดานะครับ ซึ่งเราจะไปช่วยเพื่อนของเราบ้างนะ แต่เมื่อกี้เพื่อนของเราคือตายไวมากๆเลยนะครับผมปะเดี๋ยวเราไป เริ่มดูกันในเกมได้แล้วผมฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฉันมาแล้วครับเจ้าผีผีอยู่ไหนอะซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ผีฆ่าผมให้ตายเลยนะครับ แล้วเราก็จะไปเป็น angel นะหรือว่าเป็นเทวดานางฟ้าเลยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผีอยู่ไหน พี่ผีครับช่วยมาฆ่าผมหน่อยสิครับ ตอนนี้เนี่ยผมไม่มีอารมณ์เล่นเลยนะครับพี่อยู่ไหนครับเนี่ย ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมจะเอ้ยนี่ไงอยู่ตรงนี้ พี่ครับผมมาแล้วนะครับ เนี่ยผมมานี่มอบชีวิตให้เลยพี่ครับ ช่วยฆ่าผมหน่อยฆ่าผมหน่อยโอเค ผมตายแล้วนะซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นนางฟ้าตัวนี้นะครับ นี่แน่มาอันนี้ไงบ้านทุกคนตอนนี้ผมเป็นนางฟ้าเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วเราก็สามารถมีรองเท้า speed boost ได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวดูโอ้โหเป็นยังไงเล่า The Flash นะ The Flash Digital Crystal แล้วเพื่อนผมอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหเพื่อนผมเกือบตายโอเคนะครับซึ่งเราสามารถตายได้ด้วยนะครับโอเคนะซึ่งการที่เราเล่นเป็นเทวดาเนี่ยเราสามารถโดนผีฆ่าได้ด้วยนะครับแต่เราก็สามารถใช้นี่เห็นปะ ไอเทมช่วยเพื่อนของเราได้นะครับซึ่งตอนนี้เพื่อนของผมก็ตุยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาพี่ใจเย็นพี่เพื่อนผมกำลังจะแบบนี่เอาใช้ไม่ได้เหรอถามจริงซึ่งเรียกว่ามันอาจจะใช้ได้กับแค่เจ้าหัวหน้าของมันนะครับซึ่งตอนนี้หัวหน้ามันอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะพี่ฮัลโหลเอาอยู่ตรงนี้นี่ไงช่วยนะพี่ผมช่วยพี่นะครับแต่ทำไมตังค์พี่น้อยมากเลยอ่ะ พี่ครับ เอาหน่อยอ่ะเฮ้ยผมช่วยพี่ขนาดนี้แล้วนะโอ้โหพี่ตุยไปที่เรียบร้อยโอ้โหน่าสงสารเลยเนี่ย speed boost speed boost เห็นปะเอาผมตายนะเห็นปะถ้าสมมุติว่าเราโดนผีฆ่าเนี่ยมันก็จะ cooldown นะครับประมาณ10วินะแล้วเราก็สามารถเกิดมาเป็นเทวดาได้อีกหนึ่งครั้งนะครับเป็นยังไงล่ะเป็นโหมดที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจใช่ไหมล่ะเห็นปะทุกคน นี่นะเอาผีใจเย็นพี่เนี่ยผมช่วยผมละเห็นปะพี่โอ้โหตังค์แค่8เหรียญอะจะทำอะไรได้อะโอ้โหมันฆ่าผมตายแล้วว่ะ <laughs> โอเคแต่ไม่เป็นไรนะครับซึ่งเราสามารถเกิดได้ตลอดเวลานะถ้าสมมุติว่าเราเล่นเป็นพวก Angel นะครับโอเคปะตอนนี้เพื่อนของผมโอ้ยเพื่อนผมจะตายแล้วเดี๋ยวผมมาช่วยพี่ผมมาช่วยพี่แล้วนี่ stun ไปแล้วไงไอ้น้องโอ้แต่ลูกน้องมันฆ่าว่ะใจเย็นครับพี่พี่ฆ่าผมก่อนฆ่าผมได้นะผมอยู่ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้มาฆ่ากูก่อนมึงฆ่ากูก่อนดิมึงอย่าไปฆ่าเพื่อนกูโอ้โหกูตายแล้ว <laughs> โอ้โหแต่ยังไงผีมันก็โหดอยู่ดีอะเพราะว่ามันมีลูกน้องใช่ปะแล้วลูกน้องมันเนี่ยเลือดก็ถึกเท่าตัวลูกพี่มันเลยนะเห็นปะ โอ้ยังโหดเลยเพื่อนผมตายหมดปะเนี่ยพี่โอ้โหนี่ครับทุกคน <laughs> ซึ่งมันเป็นโหมดที่สนุกอยู่นะซึ่งสามารถเล่นได้ว่าเราจะเป็นลูกสมุนของ เจ้าพวกผีหรือว่าเล่นเป็น angel คอยช่วยเหลือเพื่อนของเรานะครับโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่นอีกหนึ่งตานะเดี๋ยวผมจะเล่นมาเป็นลูกสมุนของพวกผีก็แล้วกันนะครับซึ่งเล่นเป็นพวกนางฟ้าน่ะช่วยเพื่อนของผมไม่ได้เลยอะ เซ็งมากๆเลยครับผมไป มาแล้วครับพี่ผีผมอยู่ตรงนี้เลยนะคือพี่ผีสามารถฆ่าผมแล้วผมก็จะเป็นลูกสมุนของพี่ผีได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะช่วยเลยอ่ะจริงพี่ครับฆ่าผมเลยเห็นป่ะทุกคนอ่ะผมตายแล้วนะโอ้แต่ถ้าเราจะเล่นเป็นผีตอนนี้เนี่ยเราต้องดูโฆษณาครับโอเคเดี๋ยวเราจะดูโฆษณาเอาชิบหายนะครับทุกคนดูไม่ทันนะแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมาเล่นช่วยเพื่อนของเราได้อ่ะผมช่วยเพื่อนของผมละอ่ะเป็นไงพี่ <laughs> จะทำอะไรเพื่อนของผมได้อ่ะช่วยอะไรผมได้เปล่าพี่ครับผมอยู่ตรงนี้นะฆ่าผมก่อนได้นะฆ่าผมก่อนได้เอาจริงเฮ้ยมึงเฮ้ย พี่ครับ <laughs> พี่ครับสนใจผมหน่อยฆ่าผมเลยโอเคนะครับซึ่งเราก็สามารถเบี่ยงเบนความสนใจจากเจ้าฆาตกรเนี่ยมาฆ่าผมได้นะโอ้ยเพื่อนคนนี้โดนตีว่ะโอเคนะเดี๋ยวเราจะมาช่วยเพื่อนคนนี้นะครับ โอเคอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอยู่ด้านบนของเรานี่ไงใช้ speed boost มาแล้วพี่ผมมาแล้ว The Flash Digital Crystal นี่เห็นปะ stun <laughs> ทำอะไรได้พี่เอาฆ่าผมได้นะฆ่าผมได้นะพี่ครับผมอยู่ตรงเนี้ยเห็นปะเห็นปะเห็นป่ะวงแหวนบนหัวผมเนี่ยฆ่าผมได้นะฆ่าผมก่อนฆ่าผมก่อนฆ่าผมก่อนดิพี่ <laughs> อุ้ยทำไมพี่คนนี้มันไม่สนใจเลยวะพี่ผมอยู่ตรงนี้ครับพี่พี่ครับพี่ครับนี่นี่แฟนเห็นปะพี่ผมวิ่งเร็วนะโดนฆ่าไปเรียบร้อยโอ้เพื่อนผมตายเนี่ยโอ้โห เพื่อนหน้าอะไรวะเนี่ยอุตส่าห์ถ่วงเวลาให้นะอาร์มแล้วสุดท้ายมันก็เป็นผีนะ <laughs> ไม่เข้าใจเลยจริงๆโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะช่วยเพื่อนของเราคนนี้นะอยู่ด้านล่างนี่ครับเอ้าเพื่อนของกูแตกปะเนี่ยยังนะยังพี่ผมมาแล้วผมมาแล้วพี่โอ้ยเดินช้านิดนึงไม่เป็นไรเน่ผมช่วย เป็นยังไงล่ะไออยากเป็นสไปเดอร์แมนเอ้าผี <laughs> เห็นไหมทุกคนผมสามารถถ่วงเวลาได้นะเรียกว่าผมทำตัวให้มีประโยชน์นะครับทุกคนแต่มันเล่นยากนะถ้าสมมติว่าทุกคนจะเล่นเป็นนางฟ้าหรือว่าเทวดานะเพราะว่ามันโหยากจริงๆเพราะว่าเพื่อนบอดของเราเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้เลยเห็นปะทุกคนผมก็จะกวนตีนอยู่แบบเนี้ยเรียกว่าคอยก่อกวนเจ้าพวกผีนะครับผีตีผมก่อนได้นะโอ้โหทำไมมันตีแรงจังวะแค่เวล3นะพี่มาอัพประตูหน่อยฮัลโหลรวยขนาดนี้แค่ประตูบานเดียวพี่ไม่ลงทุนหน่อยเหรอเฮ้ยพี่ครับมึงตายแล้วไอ้โซ่ ไม่รู้จะพูดยังไงโอ้ยพี่ครับผมขอโทษนี่ speed boost <laughs> ฆ่ากูได้ปะล่ะฆ่าผมได้ปะล่ะ <laughs> เป็นยังไงล่ะไอ้น้อง เล่นกับพี่เนี่ย <laughs> อย่าฆ่าผมโอ้ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าสมมติเราเกิดมาแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ item ได้เลยนะเนี่ยดูอย่างเพื่อนผมคนเนี้ยแม่งโคตรกากเลยอะน้องทำไมโอ้ผมยังไม่ได้ใช้ item นะพี่ <laughs> พี่ยังโหดนะซึ่งตอนนี้เนี่ยเพื่อนผมโดนตีเยอะมากเลยเพราะว่ามันมีลูกสมุนอยู่2ตัวนะ พี่อยากฆ่าเพื่อนผมดิพี่ครับผมมาแล้วนี่มันจะไปไหนนี่ <laughs> ถ่วงเวลาได้นะถือว่าก็ยังดีอ่ะ2-3 นาทีก็ยังดีพี่ครับพี่จะไปไหนอ่ะอ๋อมาเติมเลือด <laughs> โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมายืนอยู่ตรงนี้นะเพื่อที่จะถ่วงเวลา มาพี่สนใจผมปะโอเคนะ ซึ่งตอนนี้ก็รอ cooldown ประมาณ10 วิโอ้โห ดูลูกสมุนของมันน่ะยังเก่งเลยสวัสดีครับพี่ใจเย็นนะพี่สวัสดีพี่ <laughs> พี่แม่งมันไม่ยอมสนใจอะไรเลยวะลูกสมุนเจ้าพวกนี้นะโอ้โหลูกสมุนอย่างเยอะพี่จะไปไหนอ่ะอยู่ตรงนี้ก่อนพี่โอ้โหเพื่อนผมแม่งไม่น่ารอดนะเอาจริง ตอนนี้ก็เหลือแค่คนเดียว คือมันเล่นยากมากเลยอะถ้าสมมติว่าทุกคนจะเล่นเป็นพวกโหมด Angel นะซึ่งถ้าใครอยากชนะก็เล่น เป็นลูกสมุนของพวกเด็กกระโปรงก็ได้นะเพราะว่ามันจะทำให้ทุกคนมีตังค์เยอะขึ้นนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโหมดใหม่ในเกมนอนสู้ผีนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยไอโหมดเรียกว่าห้องคู่นะมันยังเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวทุกคนเอา อยู่ตรงไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่ตรงนี้ได้เห็นปะเนี่ย อะไรไม่รู้นะ we are working on it นะ ซึ่งมันอาจจะบอกว่าต้องรอนะเห็นปะแต่มันบอกว่า today นะ today ก็พรุ่งนี้สิ ไม่ใช่ใช่หรือเปล่าผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม <laughs> ฮ่าฮ่า